อยู่เนี่ยอยู่ในกระเป๋ากางเกงเนี่ยเดี๋ยวไปส่งให้ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงจะไป
ตอนนี้บ่ขายเลยได้ก็
ถ้า
ถ้าดีขึ้นก็
ดีขึ้นกับคงจะสู้ต่อแล้วครับ
สู้ต่อไปนะคะ
ครับโครงการนี้จะ วัตถุประสงค์ของโครงการนี้แล้วก็จะมีชักชวนยังไงบ้างครับ
ครับในนามหอการค้าจังหวัดแพร่นะครับเราทราบดีว่า ช่วงโควิดเนี่ยทั้งประชาชนคนแพร่ก็ประสบปัญหา ขาดรายได้นะครับตกงานว่างงานฝั่งทางผู้ประกอบการรายเล็กๆอย่างร้านก๋วยเตี๋ยวก็มีปัญหาว่ายอดขายตกหรือว่าขายไม่ได้หอการค้าจึงเป็นตัวกลางเป็นสะพานบุญมาเชื่อมให้กับคนทั้งสองได้มาเจอกันนะครับโดยที่มีผู้ใจบุญจากกรรมการหอการค้าและจากส่วนต่างๆเนี่ยเข้ามาสนับสนุนเงินทุนนะฮะในแต่ละวันเนี่ยเราก็จะแจกจำนวน100 ชุดครับอันนี้คือที่มาว่าหอการค้าช่วยบรรเทาความเดือดร้อนแล้วก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับร้านค้าเล็กๆในจังหวัดแพร่ครับ
จะเชิญชวนอะไรบ้าง
ครับ ตอนนี้นะครับณจุดเนี้ยเราจะมีอาหารแจกทุกวันวันละ100 ชุดนะฮะแล้วก็ร้านค้าเนี่ย15 วันเนี่ยจะไม่ซ้ำร้านค้านะครับจะเป็นร้านค้าที่สมัครใจเข้ามาร่วมโครงการนะครับผมนะครับขอเชิญชวนผู้ประสบปัญหาทางเศรษฐกิจจากโควิดมารับอาหารได้ตอน 11:30 นทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์ครับและขอเชิญชวนชาวแพร่ผู้ใจบุญฮะเข้ามาร่วมสมทบทุนกับทางเราในการที่จะสนับสนุนอาหารถ้าเราทำตรงนี้สำเร็จเนี่ยเราก็จะขยับไปยังต่างอำเภอด้วยครับในอนาคตครับ เหมือนกันหมดเหมือนกันหมด เอาเลยครับเอาเลยเชิญเลยครับหยิบเลยครับหยิบเองเลยครับ หยิบแล้วกลับบ้านได้เลย นี่ครับ เหมือนกันหมดครับ เหมือนกันหมดครับ
70อันนี้70อันนี้ได้70แล้วนะคะ
เอาคนละถุงคนละหนึ่งถุงเอาไปทางใต้มือเลยครับหยิบไปทางใต้เลยครับ
ตั้งอยู่มาลูกลูก หยิบมาหยิบมาลูก
เอาไปทำไม่หยิบอ่ะ
หยิบมาแล้วหยิบมาแล้วหยิบไปน้อง ยังมันเอาไปหล่น ได้
ขอกราบขอบพระคุณทุกหน่วยงานทุกองค์กรที่ว่าเข้ามาช่วยเหลือ เราในครั้งนี้ค่ะก๋วยเตี๋ยวแชมป์หน้ายูสุก็ขอขอบพระคุณ มากๆค่ะที่มีส่วนร่วมในครั้งนี้ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ